เขาอยากลองกินหอยเชลล์บ้างอ่ะ
หอยแมงภู่
เฮ้ยไอ้บ้า
โอ้ยหา ความรักความเมตตา สวัสดีค่ะ
ทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยว่าเราจะพามากินบุฟเฟ่กันใช่ไหมเป็นบุฟเฟ่แบบนานาชาติเลี้ยงฉลองไม่เคยกินบุฟเฟ่ที่มันแบบอลังการงานสร้างกันแบบนี้มาก่อนแล้วทั้งคู่เพราะว่าขี้งกทั้งคู่วันนี้ก็จะมากิน
อืม
Great Harbour นะคะที่ไอคอนสยามซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ไอคอนแล้วแต่ว่าเราจองไว้รอบ 11:30 นนะคะก็เดี๋ยวพาไปกินกันแล้วก็ไปดูว่ามันจะอลังการแล้วก็แบบอร่อยแค่ไหนเพราะว่าแบบของมันเยอะมากแล้วมันก็กว้างก็ใหญ่มากจริงหัวละเท่าไหร่ให้ทาย
399อ่ะ
เจ้าพาเธอมากิน399 หรอ 999
ละเล่นละเล่น อ๋ อ
อันนี้นะคะทุกคนก็กินเลี้ยงฉลองเนื่องจากที่ผู้ชายคนนี้ได้สอบเขาเรียกว่าอะไรเป็นสอบแบบ
ไปประกอบวิชาชีพแพทย์
ใบประกอบวิชาชีพแพทย์เสร็จเรียบร้อยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย
ไม่แล้วก็อีก6 เดือนหน้าก็ต้องไปเลี้ยงฉลองกันอีกเพราะว่าสอบครั้งที่สอง
เรื่อง อ๋อเพราะว่ารอบนี้ก็คือกลัวตกก็อย่าพูดสิเดี๋ยวก็เป็นลางงั้นเดี๋ยวรอ
ว่าไม่ผ่าน
11:30 นค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยว
ลางสอนผัง
เราไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะซึ่งร้านเขาก็แบบใหญ่โตมากมันไม่ใช่บุฟเฟ่ที่เราอ่ะจะต้องแบบเดินไปตักเองเนาะจะต้องแบบเขียนใส่ใบแบบนี้แล้วก็สแกนดูเมนูนะคะอุ้ยซุปเห็ดทรัฟเฟิลอ่ะ เอามันฝรั่งก็อะไรเขาสั่งให้อ่ะ
เอามาให้หมดอ่ะแต่กินให้หมดด้วย
เราอ้วนช่วยเขาไม่ได้อ่ะ
ได้เด็ เฮ้ยข้าวเหนียวไก่ทอดเหรอไม่เอาอ่ะมีข้าวเหนียวมะม่วงก็มีฮาเกนดาสก็มี
กุ้งเผาแล้วก็อาหารทะเลเนี่ยเราสามารถไปหยิบได้เองนะคะที่เคาน์เตอร์แต่ว่าตรงอื่นเนี่ยเราก็ต้องเขียนเอาซึ่งเมนูก็เยอะแบบพอสมควรแต่ก็ไม่ได้เยอะแบบโอ้โหกลานตาแต่ก็ต้องมาดูว่าอร่อยไหมอันนี้เป็นข้าวหน้าฟัวกรานะคะอันนี้เป็นข้าวหน้าปลาไหลก็คือสั่งได้อย่างละที่เท่านั้นเขาก็จะมาเสิร์ฟก่อนเลย อาหารมาแล้วแล้วเราก็ไม่ไหวจริงๆคือแบบไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เช้าก็แบบกินก่อนเลยเดี๋ยวจะถ่ายเมนูทุกเมนูให้ดูแต่ว่ามันก็จะมาเป็นแบบยุมยุมยิบยิบเพราะว่ามันก็สามารถแบบสั่งได้ตลอดเวลาไม่ได้มาแบบเป็นจานอลังการงานสร้างมากมาย
เขาอยากลองกินหอยเชลล์บ้างอ่ะ
หอยแมงภู่
อืมหนึบปะอร่อยปะ
สดมาก
ไม่เคยกินมาก่อน
เป็นไง อร่อยทุกอย่างรู้สึกเนี้ย
ไม่รู้ ถึงว่า มันก็อร่อยแต่ว่าไม่ใช่หมายถึงว่าเขาไม่ดีแหละแต่ว่ามันคนที่ ชอบกินกุ้งมันก็ต้องแกะ ใช่ปะ จริงเหรออร่อยมากเลยอ่ะ สดชื่น
น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก ซีฟู้ดอะ ทุกคนใครมานะขอให้กินกุ้งเพราะอร่อยมากสดชื่น
งงอะไรคะ
อันนี้ก็ไม่ได้อร่อยมากนะ เฟรนช์ฟรายอร่อยสุด ยังไม่ได้กินนี่เลยที่ร้านเนี่ยซี่โครงหมูบาร์บีคิว
เดี๋ยว อุ้ยนี่ทำไมเขาไม่เห็นอ่ะ
แล้ว meatball นะ meatball เอาปะมันเป็น meatball ราดซอสมัสตาร์ด
ไหนมาดูหน้าหน่อย
ก็ดูดีนะแต่ว่ามันเป็นมัสตาร์ดฉันไม่ชอบ
มัสตาร์ดมันเผ็ดปะ
ไม่เอาก็คืออะไรไปขอมันบดพี่เขาพี่เขาก็ใจดีไปขอมาให้มาแบบนี้เลย มึงอยากกินนักใช่ไหม <laughs> แล้วอร่อยไหม
อร่อย
มันเหม็นมากทุกคนไม่รู้เหม็นอะไรคือเราเป็นคนที่ชอบกินมันบดนะแต่ว่าอันนี้เหม็นมาก
เหม็นอะไร
ไม่รู้มันเหม็น กำลังรอข้าวเซตใหม่มาค่ะทุกคนกินแซลมอนไปกี่ชิ้นละ
10แต่มันชิ้นแค่นี้เอง
เขามาเป็นแบบยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มค่ะทุกคนแบบค่อยๆกินได้เรื่อยๆว้าวหอมมาก
เฮ้ยไอ้บ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยหาความรักความเมตตา
เนี่ยไปเลยไปก่อนเลย
อะไร กูกินก่อนที่ร้านเขากินก่อน อันนี้ทำหก อันนี้คืออะไรซี่โครงบาร์บีคิวนะคะทำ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 
อืมอร่อย
เองเหรอ
หวาน
นุ่มดีนะ
อืม
อะไร
อะไร อ๋อ นึกว่าซอสมะเขือ
ทุกคนเมื่อกี้มันเอาเฟรนช์ฟรายไปจิ้มกับอันนี้ค่ะทุกคนรู้ไหมว่าคืออะไร
ซอสมะเขืออ่ะแบบแรกใครก็ตอบ
แยมสตรอเบอรี่ สิ่งที่อร่อยที่สุดของคุณเขาก็คือ เฟรนช์ฟราย โอ้โหนมหวานเขาดูดีมากทุกคน อันนี้เป็นช็อกโกแลตลาวานะคะ ง่วง อิ่มมากแล้วก็ง่วง
ไม่กินชีสเค้ก นี่ทำไมมันง่วงขนาดเนี้ย
เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็รู้สึกว่าแบบก็โอเค มันก็อาจจะไม่ได้โอ้โหว้าวซ่าอลังการล้านแปดอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็โอเคในเรื่องของแบบมันพรีเมียมวัตถุดิบอะไรที่เขาแบบเอามา
ร้านก็ดี
ใช่ แล้วก็แบบโดยรวมบรรยากาศร้านคือดีมาก มีมาตรฐานแล้วก็มาตรการที่แบบโอเคมากๆเลย ดูสะอาดดูคลีนของเขาดี มันก็มีครบทุกสัญชาติ คือมันเป็น international จริงๆ มีไทย จีน ญี่ปุ่น แล้วก็ฝรั่ง ขนมหวานอะไรต่างๆคือแบบเยอะมากติ่งซงติ่งซังก็คือมีแต่ว่าเราอะไม่ได้สั่ง อิ่มจนง่วงอะ กินเสร็จแล้วค่ะทุกคนคิดว่าลังเรียนอยู่นะคะ ขึ้นไปสตาร์บัคกันนะคะ เพราะว่าต้องไปนั่งทำงานต่างๆ ก็เลยไง
โคตรง่วง
ง่วงเพราะ
อิ่มอิ่มมากค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นวันที่แบบเรากับปันคือกินแบบครั้งยิ่งใหญ่เลย เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มากินบุฟเฟ่กันแบบที่ราคาเท่านี้มาเฉลิมฉลองให้นางหน่อยนางสอบเสร็จแล้ว แต่ว่าสอบเสร็จแล้วนางก็ยังจะ ต้องเรียนนะ คือเอาจริงๆนะเมื่อก่อนอะไม่ชอบกินบุฟเฟ่ต์เลยรู้สึกว่าตัวเองอะกินได้ไม่คุ้มแล้วกินได้แบบนิดเดียวจริงๆแบบกินแป๊บๆก็อิ่มกินแป๊บๆก็แบบแน่นท้องอะไรเงี้ยแต่รอบนี้คืออยากจะบอกว่ากินได้จุมากแล้วกินได้เยอะขึ้นมากๆนะคะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยที่เราบอกนั่นเอง ซึ่งตัวช่วยของเราเนี่ยก็คือนี่เลยค่ะทุกคนตัวนี้นะคะคือ Cellmate Probiotic Detox นั่นเอง คือเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนนะคะทุกคนที่ชอบทานดีท็อกที่ผ่านมาเนี่ยระบบขับถ่ายเราก็ดีขึ้นมากๆนะคะ แล้วพอยิ่งมาเจอ Cellmate ตัวนี้นะคะทุกคนก็บอกเลยว่าระบบขับถ่ายเราก็ดีขึ้นไปอีกแล้วก็ลำไส้เราอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันสะอาดรู้สึกมันไม่มีอะไรตกค้างอยู่ในท้องเลย อุดหนุนเขาตั้งแต่เขาเปิดแบรนด์แรกๆเลยนะคะทุกคน Cellmate ตัวเนี้ยไปเห็นมาใน IG ก็เลยอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนเขาตั้งแต่เปิดแบรนด์จนตอนนี้เขาแบบเติบโตขึ้นมากๆคนกินแบรนด์เขาเยอะมากรีวิวเยอะมากๆเลยนะคะ ขนาดคุณแม่ยังกินเลยทุกคนคือตอนนั้นที่สั่งมา คนกินหมดอะไม่ใช่ใครนะแม่ แล้ววันนี้นะคะก็เลยพกเซลเมนมาด้วยแต่ว่าทุกคนเห็นไหมว่าไม่ได้แกะซองเลยก็คือซองใหม่เพราะว่าไม่ได้พกให้ตัวเองกินฉันกินอยู่แล้วนะคะซึ่งปกติเราเนี่ยจะกินก่อนนอนนะคะทุกคน
คือเพราะว่าแต่ก่อนอะเราก็เป็นนะแบบเราไม่ชอบทานบุฟเฟ่ต์เพราะรู้สึกว่าแบบมันต้องทานเยอะใช่ป่ะคำว่าบุฟเฟ่ต์มันต้องทานให้มันคุ้มกับแบบราคาที่จ่ายไปเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากทานเยอะเพราะเราเป็นคนที่ท้องผูกง่ายแล้วก็อึดอัดท้องง่ายใช่ป่ะ
ก็ไม่ค่อยอยากกินต้องมานั่งแบบอึดอัดไม่รู้ว่าจะต้องอึดอัดไปอีกนานแค่ไหนไม่รู้ว่าวันไหนเราจะถ่ายเพราะว่าเราเป็นคนที่ถ่ายยากแต่คือวันนี้ก็คือมีเซลเมก็คือกินได้จุกๆเลยเพราะว่าไม่ต้องกลัวอึดอัดท้องนานพรุ่งนี้ตื่นมาก็คือหายอึดอัดเพราะเขาดีท็อกลำไส้เราแบบชิวๆเลยไม่ได้พกให้ตัวเองบอกแล้วก็คือพกมาให้คนนี้วันนี้ก็คือชวนนางมากินแล้วทุกคนดูสภาพว่าคือมันอ้วนพามากินแล้วทั้งที่พามาอ้วนอีกก็เอาออกหน่อยอย่าให้มันไปกองในไส้นานคือวันนี้กลับไปปุ๊บเธอก็กินเลยก็คือพรุ่งนี้เธอตื่นมาเขาก็จะดีท็อกของเสียต่างๆที่เธอกินวันนี้ออกไปให้หมดซึ่งรู้ใช่ไหมว่าโปรไบโอติกคืออะไร แต่คนดูอาจจะไม่รู้เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังแต่ว่าที่มันดีที่อยากให้เธอลองเพราะว่าเขาเป็นโปรไบโอติกที่ดีที่สุดที่แบบนำเข้ามาจาก USA นำเข้าจาก USA เลยนะทุกคนตัวเนี้ยเขาเป็นคุณหมอคือเขารู้อยู่แล้วว่าโปรไบโอติกมันคืออะไรดียังไงเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะมาอธิบายทุกคนฟังว่าโปรไบโอติกเนี่ยคืออะไรนะคะจริงๆโปรไบโอติกเนี่ยคือจุลินทรีย์ตัวดีที่อยู่ในร่างกายค่ะทุกคนซึ่งเขาเนี่ยก็อยู่ในลำไส้ของเราแบบอยู่แล้วเลยแต่ว่าเขาเนี่ยก็จะสูญเสียไปทุกวันนะคะจากการที่เราเนี่ยใช้ชีวิตนั่นเองเราโตขึ้นเราพักผ่อนน้อยเรากินเหล้าเราสูบบุหรี่หรือแม้กระทั่งแบบเราอายุเยอะขึ้นจุลินทรีย์ตัวดีตัวนี้ค่ะมันก็อาจจะสูญเสียตามไปด้วยนั่นเองซึ่งการที่สูญเสียจุลินทรีย์ตัวดีตัวนี้ไปอะค่ะหรือว่าสูญเสียโปรไบโอติกเนี่ยมันก็ทำให้ลำไส้ของบางคนเนี่ยเสียสมดุลนั่นเองซึ่งมันก็เป็นผลที่ทำให้บางคนเนี่ยท้องผูกถ่ายไม่ออกอึดอัดท้องอะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันก็เป็นเหตุผลดีมากๆเลยค่ะทุกคนที่จะทำให้เราเนี่ยหาโปรไบโอติกหรือว่าจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยเข้าสู่ร่างกายค่ะเพื่อทำให้ลำไส้เราเนี่ยสมดุลอีกครั้งแล้วก็ทำให้สุขภาพการขับถ่ายของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นตัวนี้เนี่ยยังจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้เราด้วยเพราะว่าพอลำไส้ของเราดีแล้วเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยก็จะดีตามเนาะเพราะว่าลำไส้มันก็เป็นอะไรที่แบบเป็นส่วนสำคัญแล้วก็เป็นอวัยวะหลักๆของร่างกายเลยนะคะแถมเขาจะช่วยให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่งยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเนี่ยจะไม่มีอุจจาระหรือว่าไม่มีของเสียไปตกค้างอยู่ในลำไส้แล้วเนี่ยเขาก็จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยเปล่งปลั่งยิ่งขึ้นแถมตัวนี้นะคะทุกคนก็ยังจะช่วยควบคุมน้ำหนักไปในตัวด้วยก็คือเหมาะกับอีนี่มากกินเข้าไปเยอะๆแบบนี้นะคะควรที่จะเอาไปกินแต่ว่ามันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะทุกคนพอลำไส้เราดีขึ้นเนี่ยระบบเผาผลาญแล้วก็ดีขึ้นซึ่งมันก็ช่วยให้การขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยก็คืออุจจาระไม่ตกค้างอยู่นานทำให้แบบตัวไม่บวมน้ำแบบนี้นะคะทุกคนถ้าใครสนใจนะคะไปติดตามกันได้เลยนะคะที่ ig cellmate_thailand หรือว่าไปซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเขาก็ได้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยราคาแค่420 บาทเขาเป็นแบบแคปซูลนะคะกินง่ายมากๆทุกคนเรารู้สึกว่าแบบเรื่องระบบขับถ่ายอ่ะต้องดูแลแล้วก็พิเศษมากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้บอกเลยว่าเรามี giveaway แจกเซลเมดกันด้วยนะคะทุกคนแต่ขออุบไว้ก่อนว่าจะแจกกี่รางวัลนะคะจะสุ่มเลือกผู้โชคดีนะคะมาจากการคอมเมนต์นั่นเองทุกคนคอมเมนต์อะไรก็ได้เลยนะคะใต้คลิปนี้แล้วก็มีอีโมจินี้ขึ้นมาค่ะเราก็จะสุ่มแจก giveaway เซลเมดตัวนี้นะคะให้ทุกคนไปลองกันเลยเราจะประกาศชื่อผู้โชคดีอาทิตย์หน้าบน community ใน YouTube ของเราเลยนะคะที่สำคัญก็คือฝากเซลเมดด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมไปตามแล้วก็ไปลองกันนะคะหรือว่าลองไปหาข้อมูลอ่านก่อนก็ได้เลยบอกเลยว่าปังมาก
เช้านี้ค่ะทุกคน ถ่ายเรียบร้อย ถ่ายจากเมื่อวานดูเป็นไงหุ่นวันนี้ลีนมากไม่ไหวแม่ ออกหมดพุงแหละทุกคนแล้วก็สบายมาก ตอนเช้านี้ตื่นมาไม่มีปวดท้องไม่มีอึดอัดเลยนะ คือแบบเยี่ยม
วันนี้ก็คือมาแค่กินบุฟเฟ่ต์อีนี่มากินฟรี
แน่นอน
ไม่มีอะไรเลยวันนี้ก็ชิลๆหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานร่วม8 เดือน
9 เดือน
ไม่ใช่ที่รักมีอะไรจะพูดกับคนดูที่คิดว่าที่รักเรียนทหารบ้างเป็นทหาร
อ๋อก็เป็นทหารไงครับ
ไม่ได้เป็นหมอ
ทหารบกแบกปูนเบิกปูนไปโบกตึก
อะไรทหารแบกปืนเบิก
มันต้องทหารบกเนี่ย ทหารบก
คือเดินไอคอนสยามไม่เป็นอีนี่ก็เดินมั่วหาทางออกไม่เจอ
มั่วตรงไหน
2,000 years later.
เอ๊กำลังจะกลับแล้วค่ะอันนี้ว้ามาที่ไหนคะ
สนามหลวง
สนามหลวงเพราะว่ามารอคุณแม่นะคะแล้วกลับกับคุณแม่บ๊ายบายอิ่มไหม
อิ่ม
แล้วกินฟรีมีความสุขไหม
ต้องกินไอ้นี่ด้วยโปรไบโอติกของเฮลเมด